มาถึงคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับเรื่องงานครับต้องเหนื่อยหน่อยคุยเยอะหน่อยใครที่ทำธุรกิจการค้าการขายต้องรู้จักเจรจาต่อรองปากเป็นเอกเลขเป็นโทต้องใช้วิธีการสื่อสารใช้เทคนิคใช้กลยุทธ์มากขึ้นถึงจะประสบผลในความสำเร็จนะครับต้องคุยต้องกล้านะครับจะผ่านพ้นเรื่องราวไม่ดีไปได้นะครับงานถามว่าสำเร็จไหมต้องใช้วิธีการอย่างที่บอกเลยนะครับถ้าเอื่อยเฉยไม่พูดไม่คุยเนี่ยปัญหาก็จะเยอะนะครับเรื่องการ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ดวงรายสัปดาห์ครับกับผมอาจารย์โจดูแล้วใช่เลยครับจากแฟนเพจอาจารย์โจไลฟ์โค้ชดูแล้วใช่เลยครับรู้ทันดวงรู้ทันชีวิตโค้ชจิตให้ตื่นรู้ครับรวยลูกเดียวแน่นอนครับวันนี้ครับจะมาวิเคราะห์ดวงของคนทั้ง8วันครับตั้งแต่วันที่16จนถึงวันที่31พฤษภาคมนะครับดวงของท่านจะเป็นแบบไหนอย่างไรวันนี้มีคำตอบครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับฝากกด subscribe ครับทาง YouTube นะครับไม่กระเตื้องเลยครับยอดซับฝากด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ทางแฟนเพจอาจารย์โจไลฟ์โค้ชดูแล้วใช่เลยและฝากแฟนเพจใหม่ด้วยครับก็คืออาจารย์โจดูแล้วใช่เลยฝากไปกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญครับอาจารย์โจมี TikTok แล้วนะครับ @อาจารย์โจนะครับฝาก TikTok ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่มีคำถามอยากจะเช็คดวงอยากจะทำพิธีกรรมนะครับแอดไลน์ขึ้นมาเลยครับไลน์อยู่ตามนี้เลยนะฮะ @อาจารย์โจนะครับเอาละฮะเราฝากช่องทางกันเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราไปรับชมดวงวันเกิดคนแต่ละวันจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับไปรับชมกันเลยเอาละเรื่องแรกครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับดวงชะตาของท่านคนที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นแบบไหนอย่างไรครับวันนี้ครับเหมือนเดิมครับเราใช้ไพ่พระราหูนะครับเรื่องแรกคือเรื่องการงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับมีเกณฑ์ของการเดินทางนะครับมีเกณฑ์ของการเดินทางไปต่างประเทศนะครับตอนนี้หลายๆประเทศเปิดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์มีเกณฑ์เดินทางไกลไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศทำงานไกลหรือว่าเป็นดวงการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของงานจะเป็นดวงที่มีการปรับเปลี่ยนมากขึ้นครับมีความสำเร็จมากขึ้นเพราะฉะนั้นครับคนวันอาทิตย์ครับถือว่าดวงเกณฑ์อยู่ในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับหมายความว่าคนวันอาทิตย์มีโอกาสซื้อรถใหม่ออกรถใหม่ด้วยนะครับเรื่องของการเงินครับนี่ฮะได้ไพ่ใบนี้ชื่อว่าทุกขตะอาจจะมีปัญหาระวังถูกคนโกงเงินหยิบยืมเงินนะฮะห้ามให้คนยืมเงินเลยนะครับการเงินต้องวางแผนให้ดีครับส่วนเรื่องของความรักได้พระพุธครับมีการพูดคุยเจรจาสำหรับคนโสดนะครับมีคนคุยมีคนเข้ามาในชีวิตนะครับจะเจอการแชทโปรแกรมหาคู่ต่างๆเนี่ยมีเข้ามาแน่นอนครับส่วนความรักของคนมีคู่หวานชื่นลื่นลมคุยกันมากขึ้นติดต่อพูดคุยห่วงหาอาทรกันมากขึ้นโรแมนติกมากขึ้นครับเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพแข็งแรงดี นะครับไม่น่ากังวลใครที่เจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายจะหายวันหายคืนนะครับเรื่องของโชคลาภครับคนวันอาทิตย์จะมีโชคในสัปดาห์นี้นะครับใน2สัปดาห์นี้คนวันอาทิตย์มีเกณฑ์มีโชคนะครับเลขนำโชคได้แก่เลข 29870 ครับ 28970 งานเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะครับโดยรวมแล้วคนวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินเท่านั้นเองครับวางแผนดีๆทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะครับทำบุญเสริมดวงก็จะเป็นอานิสงส์ช่วยให้คนวันอาทิตย์ดวงชะตาราศีดีขึ้นนั่นเองครับและนี่คือดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับมาถึงคนที่เกิดวันจันทร์ครับคนวันจันทร์ใน2สัปดาห์นี้จะเป็นแบบไหนอย่างไรเรื่องแรกได้วาสนาครับการงานจะประสบผลแห่งความสำเร็จเกิดความโชคดีสิ่งที่คิดที่หวังจะสำเร็จสมหวังสมความปรารถนาครับเรื่องงานดีทำอะไรก็โดดเด่นสมหวังเดือนนี้ราบรื่นครับการเงินครับได้ไพ่ที่ชื่อว่าภูมิปโลมีเกณฑ์ซื้อรถใหม่บ้านใหม่คนวันจันทร์ดวงดี happy มีความสุขการเงินสมบูรณ์เงินไหลมาเทมานั่นเองครับมีช่องทางโอกาสการเงินมากขึ้นนะครับเรื่องความรักอันนี้ต้องบอกว่าให้คนโสดเนี่ยเบรกเบาเอาไว้ก่อนเพราะมีเกณฑ์ที่จะผิดหวังส่วนคนมีคู่เขาความรักระวังจะทะเลาะแล้วก็มีปัญหารุนแรงกันนะครับถ้าไม่ถึงที่สุดแต่เย็นๆก่อนนะฮะแต่ใบนี้คือโลกาวินาศนะครับอาจจะหมายความว่าอาจจะเลิกลากันก็ได้นะจ๊ะเรื่องของสุขภาพเป็นยังไงบ้างแข็งแรงดีไม่น่ากังวลนะครับเรื่องสุขภาพอยู่ในทิศทางที่ดีครับแต่อาจจะมีในเรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหลังบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับต้องระมัดระวังต้องไม่ประมาทนะครับคนวันจันทร์มีเกณฑ์ของการมีโชคนะครับเลขนำโชคได้แก่เลข13987นะครับ13987คือเลขนำโชคของคนวันจันทร์โดยรวมแล้วครับคนวันจันทร์ดวงชะตาราศีดี happy มีความสุขมีความสุขสมหวังท่านผู้ชมนะครับใครเกิดวันจันทร์ขอเสียงหน่อยกดไลค์กดแชร์หน่อยฮะดวงของท่านใน2เดือนนี้อยู่ในทิศทางที่ดีและมีความสุขนั่นเองครับดวงดีครับมาถึงท่านที่เกิดวันอังคารนะครับคนวันอังคารครับนี่ครับงานมีอุปสรรคบ้างมีความเครียดบ้างไม่สบายใจบ้างต้องวิริยะอุตสาหะต้องใช้ความเพียรและความพยายามต้องใช้ความตั้งใจอดทนก็จะผ่านพ้นเรื่องราวไม่ดีเกิดขึ้นตรงนี้ไปได้นะครับก็จะผ่านพ้นเรื่องราวที่ไม่ดีตรงนี้ไปได้นั่นเองครับการค้าการขายอาจจะติดขัดบ้างนะครับแต่ถึงอย่างไรแล้วถ้าตั้งใจจริงๆเนี่ยคนวันอังคารเอาตัวรอดได้เสมออยู่แล้วนะจ๊ะเรื่องการเงินครับรายจ่ายมากขึ้นมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายนั่นนู่นนี่นะครับรายจ่ายนี่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยแต่ว่าคนวันอังคารเนี่ยจะมีเงินเข้ามาด้วยนะครับจะหมดเงินไปกับคนใกล้ตัวทั้งนั้นเลยครับเรื่องของความรักเป็นยังไงบ้างครับคู่รักคนที่มีคู่รักอยู่แล้วเขาบอกว่าความรักคู่รักจะอุปถัมภ์เรา ข่าวดีไหมข่าวดีส่วนคนโสดนะครับจะมีเกณฑ์คนที่มีตังค์มีเขาเรียกว่ามีทรัพย์เข้ามาอุปถัมภ์เราด้วยนะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของคนที่เกิดวันอังคารนะครับสุขภาพนะครับใครที่เจ็บป่วยจะดีวันดีคืนสุขภาพร่างกายของคนที่เกิดวันอังคารอยู่ในทิศทางที่ดีครับและเรื่องโชคลาภ มีโชคจากบ้านเลขที่นะครับอาทิตย์ก็มีจันทร์ก็มีอังคารก็ยังมีอีกนะฮะสามวันนี้ถือว่าเป็นวันที่มาแรงมากวันอังคารมีโชคจากบ้านเลขที่ครับบ้านเลขที่ที่มีเลขทะเบียนที่มีบ้านเลขที่ 7820 78205 คือเลขนำโชคของท่านที่เกิดวันอังคารในสุดสัปดาห์นี้นะครับก็ขอให้คนวันอังคารดวงดีโชคดีมีความสุขนะครับมาถึงคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับเรื่องงานครับต้องเหนื่อยหน่อยคุยเยอะหน่อยใครที่ทำธุรกิจการค้าการขายต้องรู้จักเจรจาต่อรองปากเป็นเอกเลขเป็นโทต้องใช้วิธีการสื่อสารใช้เทคนิคใช้กลยุทธ์มากขึ้นถึงจะประสบผลในความสำเร็จนะครับต้องคุยต้องกล้านะครับจะผ่านพ้นเรื่องราวไม่ดีไปได้นะครับงานถามว่าสำเร็จไหมต้องใช้วิธีการอย่างที่บอกเลยนะครับถ้าเอื่อยเฉยไม่พูดไม่คุยเนี่ยปัญหาก็จะเยอะนะครับเรื่องการเงินดีขึ้นครับได้ปุตตะการเงินแสดงว่าจะมีเรื่องราวใหม่ๆที่เป็นช่องทางการเงินเข้ามาจะมีเงินก้อนเล็กก้อนน้อยก้อนใหญ่ก้อนโตไหลเข้ามาครับแสดงว่าคนวันพุธกลางวันเนี่ยมีช่องทางการเงินเยอะนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีรายได้ที่ไม่ได้มาจากงานหลักงานเดียวนะท่านผู้ชมนะคุณกำลังจะมีเงินไหลมาเทมาครับความรักดีดีมีความสุขมีความสุขสมหวังคนโสดจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์คนมีคู่ความรักจะหวานชื่นรื่นรมขึ้นครับเรื่องของสุขภาพเป็นยังไงบ้างความเครียดความวิตกกังวลสุขภาพร่างกายเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายอาจจะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันพุธนะครับเรื่องของโชคลาภในชั่วโมงยามนี้ต้องบอกว่าคนวันพุธต้องเบรกต้องเบาใจเย็นๆนะครับคนวันพุธกลางวันในเรื่องของการเสี่ยงโชคนั้นนะไม่ได้มีเยอะนะครับเลขนำโชคของท่านที่เกิดวันพุธนะครับ1 3 7 9 0 13790 ครับและนี่คือดวงรายสัปดาห์ของท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนั่นเองครับมาถึงท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับเรื่องแรกคือเรื่องงานนะครับได้คำว่าเทสามนตรีการพูดคุยการเจรจาการค้าการขายจะประสบผลในความสำเร็จเกิดความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้างานดี happy มีความสุขความสมหวังทำอะไรก็ดีทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลยครับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการค้าขายเป็นหลักนะครับงานประจำก็ดีการเรียนก็ดีอยู่ในทิศทางที่ดีครับเรื่องของการเงินเป็นยังไงบ้างเครียดกังวลนะครับขายดีแต่รายจ่ายเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาววันพุธกลางคืนต้องวางแผนการเงินดีๆอย่าให้ใครยืมเงินนะครับเรื่องของความรักท่านผู้ชมครับดีขึ้นสมบูรณ์ขึ้นคนโสดมีเกณฑ์สละโสดคนมีคู่ความรักจะหวานชื่นลื่นลมมากขึ้นแล้วก็คนที่ยังตัดสินใจว่าจะแต่งกันดีหรือไม่แต่งกันดีเนี่ยแหละฮะมีข่าวดีครับมีโอกาสที่จะตกลงปรงใจแต่งงานกันนะครับเรื่องสุขภาพครับเอาละฮะดีวันดีคืนครับใครที่เจ็บป่วยเลิกป่วยกายป่วยใจเพราะสุขภาพของท่านกำลังจะดีขึ้นแล้วครับเรื่องโชคลาภต้องขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเกิดความโชคดีนะครับเลขนำโชคนะครับคือเลข0 9 8 7 6ครับ0 9 8 7 6 คือเลขนำโชคของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับเป็นกำลังใจให้ขอให้โชคดีดวงดีรวยลูกเดียวนะครับ เดินทางมาถึงท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีครับเรื่องแรกครับคือเรื่องการงานไปได้เรื่อยๆมีความสุขดีทำอะไรก็อยู่ในทิศทางที่ดีนะครับอุปสรรคและปัญหาเนี่ยจะคลายตัวจะแก้ไขปัญหาได้โดยรวมแล้วดวงชะตาอยู่ในทิศทางที่ดีมีความสุขกับการหาเงินมีความสุขกับการทำงานมีความสุขกับการเรียนนะครับปัญหาต่างๆก็จะแก้ไขได้นะครับเรื่องของการเงินครับในชั่วโมงนี้อันนี้ท่านที่เกิดวันพฤหัสครับการเงินต้องวางแผน อย่าไปเล่นแชร์อย่าไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมายผิดประเภทงานเทาๆจะหมดเงินไปกับเรื่องพวกนี้แล้วก็รายจ่ายก็จะมากมีมากขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ชาววันพฤหัสบดีครับวางแผนเรื่องการเงินครับความรักคนโสดจะได้คนต่างชาติคนแดนไกลคนมีคู่ความรักจะหวานชื่นรื่นรมดีขึ้นใครที่ทะเลาะเบาะแว้งน้อยใจกันก็จะเคลียร์กันได้ครับเรื่องสุขภาพครับแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็ชาวพฤหัสบดีครับมีเกณฑ์ของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่อาศัยหรือว่าใครที่รอข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อบ้านใหม่ก็อาจจะมีเกณฑ์นะครับเรื่องของโชคลาภนะครับเป็นดวงที่มีโชคนะครับขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นผลดีสำหรับท่านที่เกิดพฤหัสบดีครับขอพรนะขอพรพระเลขนำโชคคือเลข9 5 4 3 2 9 5 4 3 2ครับและนี่คือดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีสีส้มนั่นเองครับมาถึงครับท่านที่เกิดวันศุกร์ครับการงานของท่านเป็นยังไงบ้างครับมีเหตุให้ดีขึ้นมีปัญหาอยู่ก็จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์ที่กำลังกังวลก็จะหมดไปนั่นเองครับดวงของท่านกำลังดีใครว่างงานจะได้งานการเรียนจะดีมันเป็นโอกาสพลิกดวงพลิกชีวิตในเรื่องของการงานนะครับ ยอดขายผลประกอบการการลงทุนกองทุนเล่นหุ้นดีหมดนะครับเรื่องการเงินครับไปได้เรื่อยๆครับไม่มีเรื่องน่ากังวลทุกปัญหาก็จะคลายตัวลงแต่ถ้าเกิดคนวันศุกร์หวังว่าจะต้องมีเงินก้อนโตเข้ามาใจเย็นๆครับงานดีจริงแต่อาจจะให้ผลตอบแทนในเดือนหน้าใน2สัปดาห์นี้ยังการเงินมันยังไม่ค่อยสะพัดยังไม่ได้เยอะแยะนะครับแต่มันไม่ได้น้อยเลยนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าคนวันศุกร์นั้นนะพอใจหรือไม่ครับเรื่องความรักจะมีปัญหากันนะครับคนโสดไม่ดีเลยระวังคนเข้ามาในชีวิตเข้ามาหลอกลวงไม่จริงใจนะครับคนมีคู่ความรักช่วงนี้ต้องระมัดระวังครับสุขภาพครับเครียดไมเกรนปวดหลังกล้ามเนื้อนะครับเรื่องของโชคลาภนะครับต้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพรหมเทวดานะครับเลขนำโชคคือหมายเลข8หมายเลข9หมายเลข7หมายเลข2แล้วก็หมายเลข0ครับมาถึงท่านที่เกิดวันเสาร์ครับเรื่องของการงานครับสิ่งที่คิดที่หวังจะสุขสำเร็จนะฮะจะสุขสมหวังจะสำเร็จสมหวังสมความปรารถนาทุกประการครับอันนี้คืออธิษฐานทำงานเนี่ยจะต้องขอพรด้วยนะครับขอพรกับเทพเทวาก็จะทำให้คนวันเสาร์เนี่ยงานเนี่ยประสบผลแห่งความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วฉับไวมากขึ้นครับเรื่องการเงินเป็นยังไงบ้างครับเป็นดวงของการซื้อขายรถด้วยนะฮะการเงินก็จะดีขึ้นนะครับเขาบอกว่าให้คนวันเสาร์เนี่ยไม่ทานเนื้อใน2สัปดาห์นี้จะทำให้ดวงดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับความรักเป็นยังไงบ้างครับคนโสดจะมีรุ่นใหญ่เข้ามาในชีวิตคนมีคู่ความรักจะดูแลหวานชื่นรื่นรมกันครับดูแลใส่ใจหรืออาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลไปด้วยกันนะครับคนวันเสาร์นะและสุขภาพครับช่องท้องนะครับระวังเรื่องของอาหารการกินด้วยนะครับแต่โดยรวมแล้วก็ไม่น่ากังวลอย่างที่คิดนะครับเรื่องของโชคลาภคนวันเสาร์ยังไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภนะครับเลขนำโชคของคนวันเสาร์คือหมายเลข0 3 9 8หมายเลข7ครับ 3987 ครับและนี่คือดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันเสาร์นั่นเองครับเอาละฮะนี่คือดวงรายสัปดาห์ของคนทั้ง8วันครับพี่น้องเกิดวันไหนอย่างไรคอมเมนต์บอกด้วยนะครับดวงใครดีดวงใครไม่ดีมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันครับอยากจะรู้คอนเทนต์เรื่องอะไรเรื่องตัวเลขหรือเปล่าเรื่องของการเสริมดวงแบบไหนอย่างไรครับเข้ามาคุยกันครับที่ คอมเมนต์นะครับที่ใต้คลิปนี้นะครับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมรับฟังกันจนถึงเวลานี้นะครับอาจารย์โจก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขความร่ำรวยนะครับท้ายนี้ครับลากันไปแล้วนะครับขอให้ทุกท่านรวยลูกเดียวนะครับแล้วพบกันในโอกาสหน้าครับวันนี้อาจารย์โจลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ